สวัสดีครับ แนวทางหวยฮานอยมื้อนี้ครับวันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ เมื่อวานนี้ก็ให้เข้าเด้งๆอีกแล้วครับ ให้เจ็ดกับสี่นะครับเจ็ดบ่มาแต่ว่าสี่นี่สี่นี่มาสองน้อยเลยครับ มาน้อยพิเศษครับน้อยปกติครับ มาวิ่งรูด วิ่งรูดศูนย์สี่ครับ ตัวเจาะเข่าห้าสี่ครับ ตัวเจาะนี่เข่าทุกมือครับ บนกับมาวิ่งสี่ครับ น้อยห้าน้อยปกติครับ ล่างกับมาสี่หนึ่งเข่าวิ่งรูดครับบ่นับน้อยเฉพาะกิจนะครับ ที่เข่าตัวเจาะสี่สามเข่าตรงๆนะครับ ผู้ใดมีน้อยเฉพาะกิจก็คันมีซื้อก็ซื้อเด้อครับ ถ้าของแอดบ่มีครับ ครับมาตามต่อมื้อนี้ครับ วันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ วันอังคารครับ มื้อนี้ให้เด่นสามครับ เด่นสามกับหนึ่งครับ เด่นสามกับหนึ่งวิ่งรูดตัวเดียวครับ ให้สามขออภัยครับวิ่งรูดให้สามหนึ่งครับ ฟันตัวเดียว ฟันตัวเดียวครับ ให้สามครับ ให้สามเลยครับสามสามระวังเบิ้ลหนึ่งหนึ่งสามสามครับ ระวังเบิ้ลหนึ่งหนึ่งสามสามด้วยครับเด้อหวยฮานอยกับเบิ้ลเกือบทุกมือครับวันนี้มาเบิ้งสองตัวเจาะครับสองตัวเจาะให้สามหนึ่งสามห้าสามเจ็ดสามแปดหนึ่งห้าหนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดแล้วก็ศูนย์หนึ่งครับสามตัวครับสามตัวให้มีสามมีหนึ่งมีเจ็ดมีห้ามีแปดครับแล้วแต่ผู้ใดสิจับสลับกันใส่เด้อครับเลขห้าตัวนี้แอดเอามาให้เบิ่งแอดมักสิจับให้ผิดครับ จริงๆแล้วมันก็เข้าเกือบทุกงวดครับเมื่อวานนี่ก็ผิดตัวเดียวทั้งสองน้อยเลยครับสามตัวให้สามหนึ่งเจ็ดครับสามเจ็ดแปดห้าสามเจ็ดเจ็ดห้าแปดแล้วก็ห้าสามหนึ่งครับ ผู้ใดมักตัวใดก็จับสลับกันใส่เลยเด้อครับห้าตัวนี้ มาทุกมือครับ แต่ว่าจับให้ผิด จับสลับตำแหน่งกันผิดซื่อๆครับ ขอบอกอีกครั้งเด้อครับใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังบ่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดครับ ถ้าอุกถูกอกถูกใจก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ สวัสดีครับ